สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วกันอีกเช่นเคยนะครับเห็นหน้าผมแล้วเห็นหน้าบังบิ๊กไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหน <laughs> เราอยู่กันที่ราชบุรีนะครับวันนี้มีภารกิจเราก็ผ่านมาแวะเยี่ยมเยียนนะครับต้องบอกว่าเราติดตามผลงานนะครับของบังบิ๊กอยู่เสมอและก็คนอื่นๆที่เลี้ยงนกที่โพสต์ในกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วเนี่ยเราก็ติดตามดูนะครับหนึ่งในนั้นที่เราอยากจะมาชมนะครับและอยากจะมาพูดคุยก็กับบังบิ๊กนะครับเพราะว่าผลงานนะครับที่ผ่านทางโซเชียลแล้วก็เนี่ยมาเห็นด้วยกับตาตัวเองต้องบอกหน่อยตั้งแต่คลิปแรกที่เรามาสัมภาษณ์ แล้วก็จนกระทั่งถึงวันนี้มีการพัฒนาไปทางด้านไหนอะไรยังไงบ้าง
สีสันครับ
อ่าโอเค
ลาย
ครับผม
ตัวใหญ่ขึ้น
ครับ
ครับ
ก็คือยังเป็นกลุ่มของ ทีซีบี
ที ที บีครับ ที ที บี
อ่าเพิ่มเติมมาเป็น
ปีนี้มีลี
มี Recessive
มีลี มีเรนโบว์
อ่าครับผม
ครับ
อ่าเอาพูดถึง ที ซี บี ก่อนละกันทีซีบี
ครับ
จากอ่าคราวที่แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเราเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้าง
สีครับ นี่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 ลูกนกเลย
อ่า
นี่
คือ
สีสันตัวใหญ่ครับ
คือด้านบนอ่า
พลอยแก้มสวย
อ่า
นกผมต้องลงคาพัฒนาตัวมันใหญ่
ครับองค์ประกอบพูดถึงองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยอ่า
มันใหญ่ครับ องค์ก็มันใหญ่ มันใหญ่ครับ องค์ก็มันใหญ่
ตัวตัวใหญ่นี่เดี๋ยวบางคนบอกว่าตัวใหญ่นี่ผ่านอังกฤษมาหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ครับ ไม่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 เป็นนกนอกพ่อนกนอกครับ
อ่า อ่าเป็น
พ่อนกนอก
เป็นนกนอกเป็นนกโครงสร้างอยู่แล้ว
ครับ ครับนกโครงสร้างครับ
คือเราคัด
ครับ
เขาเรียกว่าคัดหัวเชื้อเลย
ใช่
คัดสายพันธุ์ขึ้นมาพัฒนา
ใช่
ลูกๆที่เขาออกมาเขาก็จะได้รูปร่างที่
ใหญ่ครับ ใหญ่
ค่อนข้างที่จะใหญ่สวยงาม
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
ก็คือสังเกตง่ายๆคือคือนกอ่ะมันยังอยู่ในไซส์ของฮอลแลนด์อยู่
ครับ
มันไม่ได้
มันใหญ่มากมาย แค่พลอยแก้มมันอาจจะนิดนึง
oversize อะไรไป อ่าครับผมพอยพอยอาจจะไม่โตหน่อย
นิดนึงนิดนึง ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าก็ต้องใช้ประสบการณ์หน่อย
ใช่ครับ
แล้วก็ไปงานประกวดบ่อยๆ
ใช่
อ่าไปแลกเปลี่ยน
พอแลกเปลี่ยนความรู้
ความรู้วิธีการดูนกด้วย
ครับ
ในนี้มีเด่นๆหลายตัวในเนี้ยเอาตัวเด่นๆเลยที่อยากจะนำเสนอหน่อยที่เราทำขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหตัวนี้เป็น
ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เลย
ความภาคภูมิใจเลยตัวที่สอง
ครับ
เป็น ที ซี บี
ครับโกลเด้น
มันยังไงความความโดดเด่น
คือทำออกมาให้มันติด green น้อยครับ
ครับ
ที ที บี ให้มันติด green ให้น้อยเราเรียกเต็มปากว่านก
อ่า
golden เลย double golden
อ่า
ถ้านกติด green อย่าไปเรียก golden เลย
ครับ
มันไม่สุด
ก็คือตัวเนี้ย กินไม่กินไม่มีเลยนะถ้ามองดูกินมีแค่นิดเดียว
ครับ นกเป็นนก นิดเดียวอะแค่นิดเดียวครับ
อ่า
แล้วก็ชุดหลังๆนี่ไม่มี green แล้วนี่นี่นี่นกขนแรกเลย นี่นี่
อืมตัวกลางนะ
น้อยครับ แล้วก็ตัวบนนู้น
อ่า
ตัวบนนู้นพ่อมันแล้วก็นี่นี่ตัวที่กินอาหารนี่ไม่แต่ชุดล่างไม่มี
ครับ
green ละ ถ้าจะไม่มี green ละเกลี้ยงละ
อืม ก็คือก็คือเราคอยล้าง
ให้มันสะอาดขึ้นครับ
ล้างกรีนออก
ใช่
แล้ววิธีการทำทำยังไงบ้าง
<coughs> ของผมใช้พ่อแม่แท้ชน ไม่ได้ใช้นก
อ่า อ๋อการใช้พ่อแม่แล้วแล้ว
ตาแดง ครับคำนวณเอา
แล้วถ้า
คำนวณ
อ่าแล้วถ้าคนที่ไม่มีพ่อแม่แท้เรามีเรามีวิธีไหม ในการล้าง
ใช้นกตาแดงล้าง
นกตาแดงแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลย นี่ จิ้มจากในกรงนี้เลย เอาไปล้างง่ายง่ายสุดไม่ต้องใช้นก
<laughs> คือ ตัวนี้นี่ขนแรกตัวนี้ตัวที่สองขนแรก
ไม่ ไม่ต้องใช้นกตาแดงเอาจากเอาจากที่นี่เลย
ใช่ครับ แต่ผมแนะนำจะไปใช้ตาแดงเลย
อ่าเพราะตาแดงมันก็เสียอีก
เวลาขายลูกค้าไปมันจะ
อ่า
เกิดดราม่า
ครับผมเราก็ไม่รู้อีกว่ามันจะไปจ่ายตาแดงอีกอีกเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ก็คือ วิธีง่ายๆก็
ตัวแท้ชนเลย
อ่าหาตัวแท้หาตัวแท้ไม่ได้ก็นี่มาดูที่นี่ก็ได้
<laughs>
ราชบุรีมาราชบุรีมามาที่อ่ามาที่บ้านบางบิ๊กได้
รู้เรื่อง
ก็มีตัว
เนี่ยครับ
ที่ล้าง สีกรีนออก
ครับ
แล้วก็เป็นพวกหน้าโกลเด้นมันก็จะเหลืองทั้งตัว
เนี่ยเนี่ยดูลงรางผมนี่ลงรางผมได้ห้าวันนี่ไอ้เนี่ยสิบวัน
นี่ ตัวตัวที่สี่นะ
สีสี่สิบวันเลย
อันนี้เรา
ได้
เราให้เห็นเป็นบางส่วน
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้หมดฟาร์มนะ
ยัง
อ่าอันนี้เป็นส่วนน้อย
ยัง ส่วนน้อยแล้วนี่พ่อพวกนกรุ่น
อ่า อ่าพวกนกนกรุ่นนกลงรังเราก็
นกรุ่น ใช่
ยกมาให้ดูเลย
ครับ
เพราะว่าเอาเห็นแบบสีตัวเป็นๆกันไปเลยอยู่ข้างในบางทีมันมืดแสงอะไรไม่ได้อันนี้เรามาก็เย็นแล้วนะ
ใช่ ใช่มันมืดครับ ใช่ครับตอนนี้ห้าโมงครึ่ง
ถ้าตอน ถ้าตอนแบบมีแสงหน่อยนะ
สว่างสว่างยิ่งกว่านี้
อ่าตาแตกอ่ะดูคลิปเนี่ยตาแตก
<laughs>
เหลืองกันตาแตก แล้วก็มี มีนอกจาก ที ซี บี แล้วมี Recessive
ใช่ครับ
ไอ้ Recessive นี่ความเป็นมายังไงบ้างทำไมถึงหลงไหลใน Recessive
ชอบลายครับแล้วทำยากมาก
อ่า ครับ
ครับ
และที่ทำอยู่นี่เป็นแนวไหนบ้าง ใน Recessive
ก็ปีกปีกดำดำ
อ่า
สีหวานๆครับผมเน้นปีกดำสีหวานเนี่ย
ครับผม ครับอ่าอย่างตัว
อันนี้จากพี่เอสุพรรณเลย
เดี๋ยวอ่าให้ให้ให้เครดิตหน่อย
<laughs> ใช่ครับจากอาจารย์ใหญ่ผมเลยพี่เอสุพรรณ
อ่าต้องบอกว่าพี่เอ๋นี่ก็คือ
อาจารย์อาจารย์ครับลีลี
อ่าเขาเรียกว่า เป็นต้นกำเนิด
ใช่ใช่ผมชอบลี
หลาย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 สี
ครับ
นกกลุ่มวิงบ้านพี่เอ๋นี่ก็แน่นอน
เทพ เทพ
follow ก็เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เป็นพวก ที ซี บี
ใช่
Recessive
ดีทุกสีสุพรรณดีทุกสีเขามีดีเขาสุพรรณ
อ่ามีมีทุกสี นกเป็นพันตัวนะครับที่บ้าน
ใช่ เยอะจัด
พี่เอ๋ ก็คือเขามีเขาเรียกว่าพี่เอ๋นี่มีวัตถุดิบเยอะ
ครับ
ก็สามารถทำได้หลากหลายสี
ใช่ครับ
อย่างเราก็ก็แค่ไปขอแบ่งมา
ใช่มาทำสาย
ก็มามาเอามามาเลือกเอาว่าเราจะเอาสายพันธุ์ไหน
ใช่ครับ
ก็ไปขอแบ่งมาเป็นอ่า Recessive
ลีครับ
ก็เป็นพวกหลังดำ
ครับ
อ่าอันนี้ Recessive ที่ทำอยู่มีตัวเด่นๆอยู่ตะกี้ที่แนะนำตัวไหนเอ่ยตัวเด่นๆ
ตัว ตัวเด่นก็ตัวนู้นนะครับลูกนก
ตัว
ลงรังได้สิบห้าวันนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับเทพ
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวตัวตัวแรกเลย
ตัวนี้ตัวนี้เทพใช่ครับ
ตัวที่สอง อ่า
ใช่
ตัวแรกนี่ตัวแรกเป็น ที ซีบีนะอ่าตัวนี้เป็น
ทีซีบี ครับ
Recessive
ครับ
ตัวนี้สวยมาก
แล้วก็เป็นพ่อนกเนี่ยครับ ตัวได้เบสมา
อืมอ่าตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้ครับตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ครับของพี่เอ๋เหมือนกันได้เบส
อ่า
ตลาดปลาครับ
อ๋อแล้วแล้วเราไปขอแบ่งหรือเราซื้อมาแล้ว
ผมซื้อมาขุนซื้อมาทำตัวจนได้เบสเนี่ย
อ๋อ ครับผม
ใช่
อ่า
ของพี่เอ๋เลย
ครับผม
มันไม่ต้องโกหกกันนก
ครับ
มันมาของคนของรู้มีที่มา
อ่า ก็ให้เครดิตกับทางต้นทางด้วยนกเขาสวยจริงๆพูดไปพูดมาสำเนียงจะออกชาติดีนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นอันเนี้ยเป็นนกบางส่วนเป็นอันนี้เป็นรุ่นประมาณกี่กี่เดือน
แปดเดือนถึงปีครับ
แปดเดือนถึงปีหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยสิบวันสิบห้าวัน
อ๋อก็มีปะปนกันไปแต่กรงนี้น่าจะเป็นเพศผู้ทั้งหมดนะ
ใช่ครับแยกผู้แยกเมีย
อ่า แยกผู้แยกเมียด้านล่างเป็นเพศเมีย
ตามสเต็ป เพศเมีย
ด้านบนเป็นเพศผู้
ครับ
แล้วที่เห็นอยู่ในกรงนี้สมมุติว่า มือใหม่เขาเห็นหรือว่ามือเก่าเห็นแล้วชอบใน ที ซี บี Recessive แบ่งไหมเอา เอาตัดตัดสินใจบอกในคลิปเลย
ละละ ราคาตาม ราคาตามความสวยครับ
อ่าก็คือแบ่งแบ่งให้ราคาก็
ตามความสวย
ตาม ความสวยตามคุณภาพ
ครับ
ต้องบอกว่าคือมาดูตัวจริงก่อน
ครับ
บางทีเห็น เห็นผ่านมือถือเห็นผ่านรูป
ลูกค้าทางใต้ผมบอกว่าอยากให้มาดูตัวจริงนะ
อ่า
ผ่านมาแล้วมาดู
ใช่ถ้ามีโอกาส
ผมไม่อยากส่งนก
อ่าเพราะว่า
ใต้โทรมาเยอะมากครับ
เพราะว่าที่ไม่ส่งเนี่ยคือเราเนี่ยเลี้ยงเรารักด้วยแล้วเราพอเวลานกไปกว่าจะถึงเนี่ยสองวัน
กลัวมันเสียหาย ใช่
ค้างคืนเรากลัวนก
ผมอยากให้มาดูตัวจริงใช่ครับ
กลัวนกเสียกลัวนกตายด้วยบางทีก็อาจจะ ถ้าเขาเรียกว่าขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพหรือว่าอะไรก็ลองมาลองมาดู
ใช่ ใช่ครับทุกคน
หรืออาจจะ อาจจะรวมตัวกันก็ได้
ใช่
ขึ้นมาดูเลย
นั่งรถตู้มาดู
อ่าหรือ
เดี๋ยวผมรถเดี๋ยวผมมีค่าน้ำมันกลับไป
อ่ะโอเคหรือ
เดี๋ยวผมมีค่าน้ำมันกลับถ้าผมมาผมไม่ซีเรียส
หรือเอาง่ายๆ ถ้ามีงานประกวดที่ราช
มาดูที่งานใช่
ราชบุรีมีแน่นอนปลายปี
อ่า มางานประกวดแล้วมาซื้อแคลเซียมพวกผมด้วย
อ่ามา
เพื่อแต่งแต่งงานปีหน้า
<laughs> โอเค
รู้เรื่อง
มางานมางานประกวดก็คือเหมารถตู้มาเลยนั่งรถไฟมาก็ได้มางานประกวดแล้วก็มาดูนกมาหาซื้อนกได้
เหมามาเลย ได้
อ่า
จะซื้อตัวติดรางวัลก็ได้
ได้
ถ้ากล้าซื้อ
อ่าขายหมดบอกขายหมด
ได้หมด เดี๋ยวเพาะใหม่
ได้ ได้ทั้งนกได้ทั้งโบอ่าต้องบอกว่าอ่าบังบิ๊กเคยโพสต์เอาไว้
ครับ
ว่างานปีนี้สนุกแน่
งานปีนี้สนุกแน่นอน
<laughs> สนุก
เจอผมแน่
สนุกแน่นอน
ทุกเวอร์ชั่น ผมบอกเลย
อ่า มีหมดตอนนี้ทำให้หมดนกกลุ่มวิงกลุ่มเรนโบว์มี
มีหมด มีหมด มีหมด
รีเจซีฟมี
ครับ
แล้วก็ ที ซี บี
อ่า
ก็มีอ่า
ระดับอาจงอาจารย์เข้ามาเล่นกันเลยตอนนี้สนุกสนุกในกลุ่มเฮฮา
อ่า ครับผม อ่าก็เป็นความสนุกสนาน
อ่า
จริงเราก็อยากให้มันมีสีสันแบบนี้ก็
อยากให้มีสีสัน
อ่าเลี้ยงนกก็สนุกสนุกกัน
ได้
อ่าแล้วก็ดูนกกันก็สนุกสนุกดูนกแล้วอย่าลืมเวลามีงานประกวดก็ไปร่วมกัน
ใช่ไปช่วยกันช่วยกัน
อืมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยว
งานประกวดมาแข่งกันเยอะ
ใช่
พักพวกมาไกล
อ่า
ตัวร้อยครึ่งร้อยแหม
ครับผมก็ช่วยๆกัน
ใช่
อ่าอันนี้เป็นเป็นชุดแรก
ครับ
อันนี้ให้ดูชุดสองอันนี้อันนี้เพศผู้
อ่า นี่เพศผู้อันนี้เพศเมีย
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าดูดักทางไว้ก่อน <laughs> ดูดักทาง
ที่ผมไม่ค่อยลงกลุ่มนะรักทางไว้
<laughs> ดูดูดักดูดูดักทางไว้ก่อนก็คอยดูได้ว่า
ได้
มีประมาณไหน
ได้
อ่าจะได้ไปคัดเขาเรียกว่าไปคัดนกไว้ถูกอ่า
รู้รู้ปีนี้มีตัวเยอะครับปีนี้ มีตัวเยอะ
ปีนี้ ปีนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้องใหม่ที่น่าจับตา
ปีนี้เยอะ
ก็ ก็ไม่เชิงน้องใหม่เพราะว่าหลากหลายงานก็ <coughs> บางบิ๊กก็ไปร่วมงานอยู่แล้ว
มามาประกวดให้เยอะ
ถือว่า อ่าถือว่า
ตกรอบอะไรครับปกติ
ไปร่วมเขาเรียกไปร่วมกันสร้างความสนุกไปสร้างความสุขด้วย
ใช่ครับ จะไปนึกก็ต้องเอาที่หนึ่งทุกงานที่สองทุกงาน
อ่า ใช่
ตกรอบผมก็ตกมาแล้ว
ใช่ครับผม
ตกมาตั้งหลายทีแล้วเพิ่งได้ที่หนึ่งยังก็แค่นั้นอ่ะ
อ่า ครับผม
ดีใจ
อ่าเดี๋ยว
กลับมาเพาะไม่
ครับ
เพราะเราคาดอะไรไป
อ่าแต่งานหน้าเนี่ยน่าจะ
อร่อย
อ่า
และสนุก แน่นอน
<laughs> โอเค
สิ้นปีนี้
เดี๋ยวเรามาดูชุดสองอันนี้เป็นชุดสอง
ครับ
อันนี้เราแยกไปแล้วอันนี้ก็เป็นเพศเมีย
เพชรเมียครับ
ที่สำคัญนอกจาก ที ซี บี Recessive มี Blackwing มาด้วย
แบ็ควิงของพี่เกียรติครับระยอง
อ่า อ่า
ปีนี้เจอกัน
ครับผมแบ็ค
น้อง
แบ็ค Blackwing ก็มีตัวเหมือนกันใช่ไหม
ๆ <laughs>
อันนี้
แบ็ควิงจะมาดูมากพลาดไปก่อน
อืมอันนี้เป็นเพศเมียนี่นี่ตัวพิเศษคือตัวนี้เลยใช่ไหมบาง
ใช่ครับ
นี่ตัวล่าง
ปีนี้ดูรีรีตัวเมียผมนะลูกเกิดผมนี่ดูรีตัวเมียนี่
อ่า อ่า เพราะตอนนี้เขายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เดี๋ยวรอเข้าผัดขนก่อน
ครับ ลงรางสิบห้าวันเดี๋ยวรอพัดขน
อ่า รอผัดขน
อี ซี บี ก็มีแต่ยังไม่สุด
อ่ามี อี ซี บี ด้วย
ใช่ครับนี่นี่นี่ทำเองกับมือ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เป็นอีซี
ครับ
บี
พ่อมาจากชลบุรีเจ้าของไม่รัก
อ่า
ทิ้งนกมา
<laughs> อันนี้ก็เป็นกลุ่มของเพศเมียก็มีทั้งเพศผู้มีทั้งเพศเมีย
ครับ
เพศเมียนี่ก็สวยหลายๆตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นนกในกลุ่มวิงนะ
ใช่
อ่าหรือบางคนก็เรียกเรนโบว์ก็ได้หรือเป็นนกกลุ่มวิงก็ได้
ใช่ ผมไม่โปรผมไม่ค่อยเก่งสีพวกลมโบไง
อ่า ถ้าเรียกกว้างๆก็เรียกนกกลุ่มวิง
ใช่ครับ
ถ้าจะให้ฟันธงอะผมก็ฟันธงว่าเรนโบว์
ใช่
อ่าหรือ หรือยังไงก็คุยกันได้เรื่องสีนกอ่าเราอย่าไปซีเรียสกับมัน
ใช่ครับ
เหมือนอย่างที่บางบอกเลี้ยงให้
ใช่อย่าไปซีเรียสเลี้ยงนก
เลี้ยงให้สนุก
เลี้ยงเอาพวก
อ่าเลี้ยงเอาพวก
ขายเอาพวก
ครับผมบางทีพวกก็ไม่เอาเหมือนกัน
ใช่ <laughs> บางทีพวกเขาไม่เอาเรา
<laughs> บางทีพวกก็ไม่เอาเราแต่เราเอาพวกตลอดอ่า
ใช่
คุยกันขำๆนะครับวันนี้เราเรามากันแบบ
ครับ สนุกสนุก
ถ้าถ้าจะเอาสาระจากคลิปเนี้ยไม่ค่อยมี
ไม่มีหรอก
อ่าก็คุยกันสบายๆ
คิดถึงกัน
อ่าเราผ่านมาเราก็อยากมาเขาเรียกว่าอยากมาเยี่ยมเยือนอยากมาพูดคุยแล้วก็มาชมนกสวยๆด้วย อันนี้ก็เหมือนเราเอานกมาตากแดดแล้วก็มามายืน
นั่งเล่นกัน
มายืนคุยมานั่งเล่นกัน
ชิวๆ
อ่า ต้องบอกว่าที่บางพัฒนามานี่คือได้ได้ทั้งในเรื่องของสีสันได้ทั้งในเรื่องของโครงสร้างซึ่งที่ผ่านมาก็เลี้ยงมาตลอดไม่ว่าจะกระแสเป็นยังไง
ครับ ตลอดครับ ไม่เคยเลิกไม่เคยคิดเลิกด้วย
ครับ ครับ
รักมัน รักมันครับ
และและที่ผ่านมาเห็นเหมือนกันเห็นบางโพสต์หานกรับซื้อนก
ใช่
ตอนนี้แถวลาดลีเป็นไงบ้างนก
นกขาดตลาด
นกขาดตลาด
ใครมีบอกได้นะรับซื้อทั่วทั่วโลกอ่ะ
อ่า
ค่าส่งเดี๋ยวมาคุยกัน
อ่าโอเคครับผม
ของจริงอยู่แล้วเงินสด ไม่ต้องห่วง
คือ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ ผมเองก็ตกใจนะว่าราชบุรี
อ่า
หานกไม่ได้
เห็นไหมล่ะเห็นกันทุกคน
คือคืออ่าก่อนก่อนหน้าที่ที่จะมาคุยกับบังบิ๊กเนี่ยไปที่ตลาดฟินวิลเลจมา
<laughs> ค่าตลาด
เฮ้ยนก นกหงส์หยกไม่มีซึ่งก่อนหน้านี้โอ้โหนกเต็มเลยแต่ตอนนี้ราชบุรีนกขาด
ใครมีต่อเลยรับซื้อทั่วโลก
อ่าซึ่งตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้ว
ค่าส่งมาคุยกันได้
วิ่งไปยันสุพรรณ
ไปครับ สุพรรณก็ไม่มีโทรมาแล้ว
ก็คือหานกไม่ได้
สุพรรณไม่มี
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ส่วนเรื่องของการรับซื้อนกเนี่ยอันนี้เราคุยกันจริงๆนะ
ครับ
บังบิ๊กรับจริงๆใช่ไหม
รับครับผมรับจริงนะ
อ่ารับจริงใครที่มีคือ
ทั่วทั่วทั่วประเทศเลย ค่าส่งมาคุยกัน
ไม่ ไม่อั้น
ไม่อัน
อ่าไม่อั้น
ไม่จำกัดจำนวนเงิน
อ่าไม่จำกัดนะครับอ่าใครต้องการ
<laughs> ไม่จำกัดจำนวนเลี้ยงกันเยอะนะอย่าเพิ่งเลิกกัน
อ่าใคร อ่าก็คืออันนี้เป็นข้อดีก็คืออยากให้หลายๆคนที่เลิกก็กลับมาเลี้ยงกันอ่า
เอามาส่งผมเลยเลยบ้านร้อยตัวสองร้อยตัวห้าร้อยตัว
ได้หมด
แต่สิบตัวมันไม่คุ้มไง
อ่า
ที่ผม cancel ไปสิบตัวไม่คุ้มไงผมขอโทษด้วยนะ
อ่าเอาเยอะๆ
เพราะว่า cancel ไปอะถ้าบ้านสองสามร้อยตัวเนี่ยมาเลย
อ่า อ่าขอจำนวนเยอะๆหน่อย
จะขับรถมาเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่าน้ำมันครึ่งเลยแต่ผมช่วย
อืม ได้ เอาโอเคครับผม
เราช่วยๆกันไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาเลี้ยงเถอะ
เดี๋ยวเราไปรวบรวมนกที่แปดริ้วเรือแล้วเรามา
มาได้เลย
<laughs> เรามาส่ง
แล้วอย่าลืมแคลเซียมแคลเซียมพวกด้วยนะ กินดีจริงๆถ้าลูกนกกำลังกำลังเนี่ยป้อนโห
นะอันนี้เป็นชุดที่สอง
<coughs> ครับ
เดี๋ยวดูชุดที่สามชุดพ่อแม่ชุดพ่อแม่ก็ก็เดี๋ยวเราเราให้กล้องซูมมาตรงนี้เลยแล้วกันง่ายๆอันนี้เป็นเป็นชุดพ่อแม่
อ่า ได้ครับ มีทั้งมีทั้งสี่ normal แล้วก็นกลงรัง
อ่า ก็คืออย่างอย่างที่บอกกัน
ครับ
ว่านอกจากนกสีแล้วเนี่ย
ใช่ครับดูดูก่อน
นกที่นกที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มีนกที่เป็นนกพวกนกนอร์มอน
ใช่ครับ
นกสีพื้นๆก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับสีพื้นพื้น
อ่าที่ยังบอกว่าปีนี้อร่อยแน่
ปีนี้มีทุกเวทอะ
อ่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนจิ๊บจิ๊บ
อืม เตรียมตัวพร้อม
ใช่
อ่าพร้อมลุยสนามประกวดนก
ใช่
ต้องบอกปีนี้ ปีไหนก็ตามงานใดก็แล้วแต่ที่มีบังบิ๊กไปด้วย
ถ้าผมว่างสนุก
สนุกแน่นอนนะกา
ใช่ถ้าผมว่างนะ
รันตีทุกงานที่มีบังบิ๊กไปนี่สนุกแน่นอน
ถ้าถ้าถ้าเส้นกรุงเทพไม่ค่อยไปหน่อยเพราะว่าไปไม่ถูกหลง <laughs> ไม่ได้หรอกหลง
อ่า ถ้าถ้าในในโซนเขาเรียกโซนราชบุรีใกล้เคียงนี่
ใช่
เจอกันแน่นอน
ปีนี้เอาจริงปีนี้เอาจริงแบบที่บอกว่าต้นปีเป็นไงที่ลงในกลุ่มต้นปีว่าปีนี้ผมเอาจริงแล้ว
อ่า ครับผมนี่ตัวนี้เป็น อีซี
อี ซีบี
บีเหมือนกัน
ครับนกจากชลบุรีเจ้าของไม่รัก
อ่าเจ้าของไม่รักอีกแล้ว
เจ้าของเจ้าของไม่รัก ได้เลยให้ผมมา
อ่าอันนี้ก็เป็นพวกนกม่วงเป็นพวกนกกลุ่มเรนโบว์
ครับนกม่วง ใช่ครับ
อ่าแล้วเป็นเป็นไม่รู้ว่า normal นี่
อันนี้ม่วงหน้าเหลืองจากสุพรรณ
พิเศษ พิเศษไหม
พิเศษครับตัวนี้
อ่าพิเศษด้วยของดี
ของดี จากสุพรรณ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราทำหุ่นหน่อยต้องบอกว่าที่นี่มีโอ
ใช่ครับ อันนี้เพิ่งเลี้ยงลูกลงลงละเอามาใส่กรงนี้ได้ห้าหกวันละ
ครับ
ครับ
มีทีเด็ดทุกตัวแล้วโดยปกตินี่บางเอาออกมาตากแดดอย่างนี้ทุกวันไหม
ครับ เดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้งเพราะ
เพราะแบกคนเดียวไม่ไหวไง
เพราะว่าดูแล้วในเรื่องของสุขภาพของนกค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าแข็งแรง
ใช่ มาดูได้นกบ้านผมไม่ต้องไม่ไม่มีการตกใจอะดูดิหมาเหมือรอบ
อ่า ใช่เหมือนเหมือนที่เราเคยคุยกันกันคลิปแรกผมบอกว่าเราการันตีเลย
ครับ ใช่ ใช่
เวลาส่งเวลาอะไรเราเราก็การันตีด้วยกับคุณภาพของนกเรา
ใช่ ครับ
ว่าทุกตัวแข็งแรง เพราะว่า สัปดาห์หนึ่งเราเอามาตากแดดตากลมให้เขาได้ผ่อนคลาย
ใช่ใช่ครับ กินทรายกินแคลเซียม
อ่า
ปกติ
ครับผม ซึ่งแคลเซียมนี่แนะนำ
ดี
ดี
ดีนกกินดีถ้าต้นไม้ก็ดี
ครับผมแนะนำประโยชน์หลากหลาย
<laughs> จะโยนหลากหลาย
อ่าเอาอีกกรงนึงอีกกรงนึง
อันนี้มือสำหรับมือใหม่ที่ถามนะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้
สำหรับมือใหม่ที่ถามลงรังมาแล้ว
โอ้ อ่าอันนี้อันนี้ดีกว่าบังอ่า
อ่าสำหรับมือใหม่ที่ถาม
มือใหม่ก็ต้องดูคุณภาพที่ตัวนกด้วย
ลงรังเอายี่สิบสามสิบตัว
อ่า
ดูเอา
ครับผม อันนี้สำหรับลูกค้าที่ถามอยู่ตอนนี้ลงรังมาแล้ว
ครับ
อันนี้ชุดที่เท่าไหร่แล้วที่ที่
ถ้าเป็นรีนี่ชุดชุดแรกๆเลยครับ
อ่าเป็นชุดแรกๆชุดที่สี่โอ้โห
แต่ถ้าเป็น ทีที บี นี่ชุดที่สี่ ชุดที่สี่เริ่มเกี้ยงกับเรนโบว์นี่เพิ่งกันแรกมือไม้หัดทำ
อ่า ครับผม
อันนี้ ที ที บี ได้รูด
อ่าที
ของผมจะแบ่งแยกเป็น
ซี บี นะ
step เลย
ครับผม คือ ที ซี บี รายละเอียด
ครับ
ที ซี บี ไดลูด
อ่า
ลายหยาบ
ครับ
มีหมด
มีหมด
อ่าแล้วก็เป็นรี
เนี่ยไอ้บูมด้วยแคลเซียมเห็นไหมแต่การดูโหอร่อยจัด
เป็นรีเชสซี่อ่า <laughs>
ของดีประโยชน์เยอะตอกตะปูได้ด้วย
อ่า
เขาบอกทีมนี้เอาฮา
ปัญ
ทีมนี้เอาฮา
ปัญหาเอ้เขาเรียกว่า วิธีการใช้หลากหลายทำได้หมด
ใช่
นกกินเขาเขาเรียกว่า
นกกินก็ดี
อ่านกกินนกกินก็ดี
ใช่ครับ
อ่า ใช่
ไล่มดก็ได้
ไล่มดก็ได้ตอกตะปูก็งาม
<laughs> ยอก ช่วยกันซื้อนะเดี๋ยวปีหน้าพวกเพื่อพวกเขาแต่งงแต่งงานนะใช้เงินเยอะ
อ่า
พวกผมใช้เงินเยอะนะเพราะผม
<laughs> ช่วยช่วยช่วยกันอุดหนุนหน่อย
ใช่ช่วยกันหนุน ปีหน้างานช้างผมบอกเลย
อ่าอันนี้ก็เป็นอ่ารุ่นเด็กๆที่
ครับเด็กๆลงรัง
เพิ่งลงรัง
ไม่เกินสิบห้าวัน
อ่า ซึ่งเนี้ย
แต่ให้ดูนะให้ดูแต่ยังยังมาทำใจไม่ค่อยได้
อืมใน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 นี้ก็ก็
<laughs> ให้ดูก่อน ให้ดู
ยังห้าสิบห้าสิบอยู่
ครับ
ยังไม่อยากปล่อยเพราะในนี้คือโอ้สุดเกือบทุกตัว
ใช่สุดเลยตัวครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหทุกตัวนี้คือตัดใจลำบากตัดใจยากเลยที่ที่จะปล่อย
ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเขาเรียกว่าลูกค้ามาถึงบ้านก็ไม่แน่
ถ้าจะมาถึงบ้านมาคุยกัน
อ่าแต่ถ้าไม่มาถึงบ้านนี่ยังไงก็ไม่ขาย
ครับผมไม่ส่งหรอกเสียดาย
แต่ถ้ามาถึงบ้านนี่คือ ได้ตัวที่ต้องการแน่นอน
<laughs>
ยังไงบางแบ่งให้แน่ๆ อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นนกบางส่วน
ใช่ครับ
สุดท้ายบางมีอะไรอยากจะฝากถึงคนเลี้ยงนกหรือว่า คนที่ อ่าอยากจะเริ่มเลี้ยงนกบ้างยังไงดี
เอาเอามือเก่าๆก่อนดีกว่า
ได้
ถ้ามือเก่ากลับมาเลี้ยงกันเถอะตอนนี้สนุกแล้ว
อืมครับผม
ในกลุ่มห้าหกพันคนแล้วนะ
อ่า
กลับมาเลี้ยงกัน
ครับ
สนุกมาก
อืม แล้ว
นกมันจะเป็นบางช่วงที่ถูกบางช่วงที่แพง
ครับ
ตามวัฏจักรของตลาดคนการตลาดเลย
อ่า
แต่ตอนนี้มันเริ่มแพงนะผมบอกให้ผมไม่ได้อวยได้อะไรนะ
ครับอ่า ครับ
เริ่มแพง เริ่มสนุกอ่ะต่างชาติก็สนใจนก
อืม
นะแต่เราไม่มีที่ส่ง
ครับ อืม
ตุรกีทั้งมาสามสี่เจ้านะ
ครับ
แล้วก็อินเดียอินเดียเชิญให้ให้ผมไปไปประกวดที่ประเทศเขานะ
อืม
ผมเลยบอกเลยก็เลยไปไม่ได้เพราะคุยไม่รู้เรื่องแค่ประเทศก็ไปไม่ถูกแล้วอะ
<laughs>
จะไปอินเดียอีกอะ
อ๋อ
อินเดียที่ทักมาเชิญในบูมนะ
อ่า คือ
ให้ไปแข่งที่เขา
อ๋อ คือเขาเขามีงานประกวด
มีครับ
อืม ต้องบอก
มาประกวดเขาหู
ต้องบอกเขาส่งตั๋วมา เดี๋ยวไป
ส่งตั๋วไม่ว่าไปไม่ถูกนี่เลย
<laughs>
ไปไม่ถูกดิโหอินเดียเขาจะมีนกหน้าขาวเยอะเขาทำโกลเด้นไม่ได้บ้านเรา
อืม ครับ อ่า ต้องบอกว่า ต้อง ต้องบอกว่าคือ อ่า สำหรับมือเก่าๆ ที่เขาเรียกว่าที่ ที่เลิกไป
ใช่
ก็ ก็กลับมาแล้วกัน กลับมาเลี้ยงมา
มือเก่าเล่นกันเถอะมาเล่นกัน
อ่ากลับ กลับมาสร้างสีสัน
ใช่พวกเน็ตไอดอลพวกอาจารย์ครับมาเล่นกันเถอะสนุกสนุก
อ่า ครับผม อาจารย์หลากหลายท่าน
ใช่อาจารย์หลายท่านโอ้โหกลับมาเล่นกันกลับมาเล่นกัน
อ่า ครับผม
ตอนนี้กำลังมัน
ครับ แล้วก็นกขาดด้วย
อ่าใครมีมาได้เลยติดต่อครูจ้าหรือบางไว้เลย
ครับผม
เท่าไหร่ก็เอา
<coughs> ครับ
ให้ราคาตรงๆกันนะ
ครับผม แล้วให้บางได้พูดถึงเกี่ยวกับการการเอานกไปประกวดหน่อยบางคนมีนกแต่ไม่กล้าไปประกวดบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหไม่กล้าโอ้ยเห็นนกบางบิ๊กแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เห็นในเห็นในเห็นเห็นในคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
สู้ สู้ไม่ได้ไม่ไม่ไปดีกว่า
<coughs> นกอ่ะมัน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 ไม่ใช่เกี่ยวฟาร์มใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ
ครับ
มือใหม่เนี่ยเด็กจะโพหักอ่ะรุ่นน้องผมเนี่ยไปประกวดลาดปลาปีที่แล้วเอานกไปสองตัวติดที่สองเลย
ครับ ครับ ได้ ครับผม
นกเขาก็มาจากโนเนมแล้วผมก็ไม่รู้จักเขาด้วย
ครับ
ทุกวันนี้เขาจะมาขอความรู้เลย
อืม ครับผม
มาเลี้ยงกันเถอะอย่าไปดราม่ากัน
ครับ ครับ
ทำตัวนกให้ดี
ครับ
ทำเล็บแต่งปากให้สวย
ครับผม
กรรมการเขาเดินสองรอบสามรอบ
ครับ
ไม่ต้องน้อยใจสีธรรมดานี่เดี๋ยวดูสีธรรมดาผมนะปีนี้แต่ผมจะเอาสีธรรมดาแล้วกวด
อ่า ครับผม ครับ
เตรียมตัวให้ดีนะพวกเทพสีธรรมดาสี normal น่ะเดี๋ยวรู้เลยปีนี้
<laughs> แหมผม ผมว่าจะลงประกวดหน่อยสงสัยต้องถอนตัวซะละ
ใช่ปีนี้เดี๋ยวผมเอานกสีธรรมดาให้ดู
<laughs> อ่าครับผม
ให้ทุกคนที่คอมเมนต์ในกลุ่มว่าสีธรรมดามันจะมีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยแต่จะสู้ฟาร์มใหญ่ได้ไหม
ครับ อ่า
เดี๋ยวผมมากดให้ดู
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีหรอกมันได้หมดแหละทุกตัวนะ
ใช่มันอยู่ที่จังหวะด้วยว่านกมันขึ้นจะเล่นคอนสวยไหม
อ่า ใช่อย่างที่บางบอก คือความสวยก็ส่วนหนึ่งความสมบูรณ์ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ ส่วนหนึ่ง
แล้วระยะเวลาของกรรมการที่เดินดูด้วยอ่า
ใช่บางครั้งกรรมการมานกมันเล่นอยู่ใต้ใต้กล้องอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เขาก็ไม่ได้แล้ว
อ่า
เราจะไม่ต้องว่าเขา
ครับผม
มันอยู่ที่จังหวะ
ใช่ เพราะ เพราะเราไม่ได้ดูนกพร้อมกันทั้งหมดทีเดียว
ใช่
มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงว่า
นกมันเยอะครับแข่งเป็นร้อย
อ่านก นกตัวไหนมันจะ มันจะพร้อม
มันจะเล่นมันจะล่อ
ไม่พร้อมอ่า
ตอนนั้นน่ะ
ก็เขาเรียกว่าเป็น เป็นโชคของแต่ละคนแล้วกัน
ใช่เป็นดวง
อืม
ผมก็ไม่เคยติดรางวัลหรอก
ครับ
ฟุก
อ่า งานเขาเรียกว่าบางทีงานนี้ไม่ได้ก็ไปลุ้นกันงานหน้าอ่า
<laughs> ใช่งานหน้าค่อยว่ากัน
อย่าเพิ่งไปท้อใช่
อย่าไปดราม่ากันอย่าไปท้อผมไม่เคยท้อ
บางทีก็ บางทีก็ดราม่ามันก็ทำให้วงการมันก็ไม่สนุก
ไม่นก
อืม บางทีบางคนก็ไป
ครับ
งานแรกก็ท้อซะแล้ว
อ่าคุณไม่ต้องไปคอมเมนต์หรอกว่านก ฟาร์มยงฟาร์มใหญ่สวยฟ้า
ครับ
เดี๋ยวถ้าประกวดจริงๆมาเอานกผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้
อ่าครับผม
คนที่ดราม่า
อ่า
อยากได้นกอะไรมาเอาเลย
จริงๆมันก็
นี่พูดจริง
มันใหญ่ทุกฟาร์มมันไม่มีฟาร์มไหนฟาร์มเล็กหรอก
ใช่
เลี้ยงนกมันก็ฟาร์มใหญ่ทุกฟาร์มเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยก็ก็ฟาร์มใหญ่
แต่ต้องประกวดประกวดทุกสนามนะแต่ต้องมาประกวดทุกสนามนะมาช่วยพวกนะ
อ่า ครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวอยากได้มาเอา
ครับผม
คนที่ดราม่า
อ่า
บอกเลย
ครับ
นกผมเยอะ
ใช่
เอออยากได้มาเอาเลยเรื่องไหนเอาจะไปเอาแบ็ควิงกันแพง
<laughs> โอเควันนี้แค่หอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆ
นะฮะเอาสนุกสนุกสนานไปพวกมาเที่ยวบ้าน
อ่า ใช่ครับผมเผื่อ
แวะไปกินน้ำกินท่า
เผื่อมีโอกาสผ่านมาก็ได้มาคุยกันอีก
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยว
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม
ครับได้
แคลเซียมพวกผมด้วยแล้วก็นกรับซื้อทั่วประเทศ
อ่า ครับผมเพราะต้องใช้ทุนเยอะ
ติดต่อมาเลย ไม่อั้นอะ
<laughs> ครับผม
มาได้เลย
ครับ
ให้ราคาผมไปต่อได้หน่อย
อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวให้ฝากช่องทางหน่อย อีกครั้งหนึ่ง
เฟซบุ๊กผมบางบิ๊กพ่อน้องใบบัว
อ่าครับ
เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง
ครับผม
ครับหรือติดต่อบางก็ครูจ้างมาก็ได้
ครับแล้วฝากฝากแคลเซียมด้วย
ต่อมาเลย ฝากแคลเซียมด้วย
โอเคครับ
ช่วยช่วยกันนะ
โอเค
ช่วยกัน
ครับผม
แล้วยอดหน้าขายปีหน้าขายได้ล้านสองล้านนี่แต่โต๊ะจีนเลยอะ
อ่าโอเคได้
นะ นกทางกรุงเทพต้องเตรียมตัวไว้นะนกทางกรุงเทพเกษตรนวมินทร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน
<laughs>
นกทางกรุงเทพกระซุ่ม
โอเค แค่นี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของบังบิ๊กด้วยนะครับก็ชมคลิปนี้ก็สนุกสนานกันหวังว่าจะได้ความเพลิดเพลินนะครับกับการ
ครับ เฮฮา ใช่
พูดคุยในครั้งนี้และก็ได้รับความสุขนะครับจากการชมคลิปของพวกเราด้วยก็ฝากเอาไว้นะครับฟาร์มของบังบิ๊กด้วย
ใช่
บี แอนด์บี
อ่า
ใช่ไหม
บี แอนด์ บี ฟาร์มราชบุรีครับ
อ่าบี แอนด์ บี ฟาร์มราชบุรีแล้วก็ฝากกลุ่มเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับ
อ่าฝากไว้ในซอกแขนด้วย
อ่า หงส์หยกแปดริ้ว
ลูกหนานผมโยกแปดริ้วครับ
อ่าครับผมแล้วก็ทุกงานประกวดไม่ว่ากลุ่มไหนจัดขึ้นก็เรียนเชิญผู้พ่อเลี้ยงทุกๆท่าน
เจอกัน ใช่ครับ
ไปร่วมสนุกนะนำนกไปประกวด
ใช่ ครับ
อ่าไอประเด็นอะไรต่างๆนานาก็มองเป็นเรื่องสนุกสนุกไป
เอาไปเรื่องกันนุกนุกก็ไปซีเรียสกันเดี๋ยวมันจะไม่สนุก
อืม อย่าไปซีเรียส ครับผม
ใช่
โอเค ก็จากลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ